จังหวัดเล็กๆ แห่งภาคอีสานตอนล่าง ดินแดนที่อบอวลไปด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับการขนานนามว่าเมืองสมุนไพรตั้งแต่ปี 2560 ไม่ใช่เพียงเพราะมีวัตถุดิบสมุนไพรมากมายเท่านั้น แต่เพราะที่นี่มีพลังของความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนองค์ความรู้และภูมิปัญญาไทย จังหวัดอำนาจเจริญเป็นหนึ่งใน 16 จังหวัดเมืองสมุนไพร แผนปฏิบัติการด้านเมืองสมุนไพรแห่งชาติ ฉบับที่ 2 ปี 2566 ถึง 2570 กำหนดให้มีการพัฒนาพื้นที่การปลูกพืชสมุนไพรเชิงเศรษฐกิจในเมืองสมุนไพร กำหนดให้เกษตรกรสามารถรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือแปลงใหญ่ ผลิตพืชสมุนไพรที่มีคุณภาพ เข้าสู่มาตรฐาน GAP หรือเกษตรอินทรีย์ นำไปสู่เกษตรมูลค่าสูงในพื้นที่ และสามารถนำไปแปรรูปวัตถุดิบสมุนไพรเบื้องต้น เพื่อจำหน่ายหรือนำไปผลิตยาที่มีสารสำคัญที่ตรงตามความต้องการของแหล่งจำหน่าย เช่น โรงพยาบาล หรือโรงงานผลิตสมุนไพรที่ได้มาตรฐาน GMP เกษตรเพิ่มมูลค่า ท่องเที่ยววิถีไทย พัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัย ภายใต้ระบบนิเวศที่ยั่งยืน คือเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ต้องอาศัยพลังแห่งความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดผลสัมฤทธิ์ โดยอาชีพหลักของประชากรส่วนใหญ่ คือเกษตรกรรม ทำนา ปลูกพืชไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชผัก รวมถึงการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริม ที่สำคัญ จังหวัดอำนาจเจริญยังมีศูนย์บริการด้านการแพทย์แผนไทยแบบครบวงจร คือศูนย์แพทย์แผนไทยพนา โรงงานผลิตยาสมุนไพรที่ได้มาตรฐาน GMP เกษตรกรในพื้นที่ได้รับการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรอย่างเป็นระบบ สมุนไพรถูกแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย โดยโรงงานที่ได้มาตรฐาน พร้อมส่งออกสู่ตลาดทั่วประเทศ อำนาจเจริญจึงได้รับการขนานนามว่าเมืองสมุนไพรตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมา จังหวัดอำนาจเจริญ โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินโครงการอำนาจเจริญเมืองสมุนไพร หรืออำนาจเจริญ Herbal City ภายใต้แผนปฏิบัติราชการของจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรในการสร้างมูลค่าสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพร ส่งเสริมการบริการสุขภาพและสถานบริการสุขภาพที่ได้รับมาตรฐาน ที่มากไปกว่านั้นคือ ประชาสัมพันธ์อำนาจเจริญเมืองสมุนไพรให้เป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างเพิ่มมากขึ้น สามารถดึงนักท่องเที่ยว ดึงเม็ดเงินเข้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินกิจกรรมการสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพร เป้าหมายเกษตรกรจำนวน 300 ราย จัดอบรมเกษตรกรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพร การประยุกต์ใช้นวัตกรรม ภูมิปัญญา และเชื่อมโยงตลาด เน้นถึงองค์ความรู้ตั้งแต่ต้นทาง กลางทางและปลายทาง ยกระดับการทำเกษตรแบบดั้งเดิม ให้เป็นเกษตรทันสมัย โดยใช้แนวคิด ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เมืองสมุนไพรอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 เมษายน 2568 ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ในงานประกอบด้วยการเสวนาวิชาการ นิทรรศการสมุนไพร บูธจำหน่ายสินค้าของวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์สมุนไพร สินค้าดีของจังหวัดอำนาจเจริญ การออกร้านของผู้ประกอบการร้านอาหารภายในจังหวัด และกลุ่มแปลงใหญ่สมุนไพร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์เมืองสมุนไพรอำนาจเจริญ เพิ่มช่องทางการจำหน่าย สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ทำให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักมากขึ้น ซึ่งมีประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก มูลค่าการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์สมุนไพร รวมถึงการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยมากกว่า 500,000 บาท
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นหน่วยงานกลางในการอำนวยการเชื่อมโยง ประสานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนเมืองสมุนไพรให้ครอบคลุมในทุกมิติ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ไม่ใช่แค่การพัฒนาสมุนไพร แต่เป็นการพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น และเติบโตไปอย่างยั่งยืนด้วยพลังแห่งความร่วมมือของทุกภาคส่วน
ภายใต้การนำของท่านณรงค์เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และทุกภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันเชื่อมโยงขับเคลื่อนเมืองสมุนไพรอำนาจเจริญ ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดที่ว่า เกษตรเพิ่มมูลค่า ท่องเที่ยววิถีไทย พัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัย ภายใต้ระบบนิเวศที่ยั่งยืน